ยูทูบเบอร์และนักแสดงสาวสุดฮอตอย่างเบสรักวนีคำสิงห์บอกเลยว่าช่วงนี้งานรุมหนักมาก ทั้งถ่ายคอนเทนต์และถ่ายละคร ส่วนเรื่องหัวใจก็ฮอตไม่แพ้กัน เพราะตอนนี้เรียกว่ามีหนุ่มๆมารอต่อคิวขายขนมจีบกันเพียบ แม้ว่าเจ้าตัวจะออกมาให้สัมภาษณ์ว่ายังโสด ยังไม่มีหนุ่มรู้ใจ แต่ก็ไม่ปฏิเสธเรื่องคนที่เข้ามาคุย และบอกว่าตอนนี้ก็โอเพนหมดค่ะแต่ที่แฟนๆ หลายคนลงเรือเชียร์กันหนักมาก คงหนีไม่พ้นหนุ่มแพทริคปวริศคู่จิ้นคนล่าสุดที่แฟนๆ ขยันชงขยันเชียร์กันแบบสุดๆ แถมทั้งคู่ก็ยังเสิร์ฟโมเมนต์น่ารักน่ารักเผยให้เห็นทั้งเคมีฟิสิกส์ชีวะที่มาเต็มแบบทะลุจอไปเลย ขึ้นแทนคู่จิ้นที่มีแฟนๆ ติดตามมากขึ้นในทุกๆวัน แถมในคลิปล่าสุดนะคะ หนุ่มแพทริกก็ได้ให้สัญญากับแฟนคลับอีกแล้ว ว่าถ้ายอดวิวคลิปเนี่ยถึง 2,000 วิว ก็จะควงสาวเบสไปเล่นไอซ์สเก็ต ก็บอกเลยว่า FC ตั้งหน้าตั้งตารอกันแบบใจจดใจจ่อเลยจริงๆค่ะ รอดูกันว่าคลิปไปเล่นไอซ์สเก็ตเนี่ยจะฟินจะจิ้นกันขนาดไหน และล่าสุดนะคะสาวเบสได้โพสต์รูปของตัวเองในชุดสีดำลงในอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นภาพโปรโมทให้กับทางแบรนด์ดัง แต่งานนี้หลายคนกลับสะดุดตาที่แคปชั่น เจ้าตัวเขียนเอาไว้ว่า สีดำต้องคู่กับสีขาว ถ้างั้นพี่ใส่สีขาว หนูคงต้องใส่สีดำทำเอาแฟนๆถึงกับกรี๊ดกันเลยสิคะ เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น พร้อมใจแซวไปถึงหนุ่มแพทริกกันรัวๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ๊ะ หมายถึงใครหรือเปล่า ต้องขยายความหน่อย พี่ใส่สีขาวหนูใส่สีดำ ชาวบ้านหนึ่งอย่างเราเลยขอบตาดำเลยเนี่ย พี่เสื้อขาวคนนั้นแน่ๆ เพราะชาอูหลงใช่ไหมคะ Black and White สีสันอมตะสวยแบบคลาสสิกเหมือนกับความรักในตอนนี้ไหมคะ แคปชั่นใช่พ่อหนุ่มแลมโบหรือเปล่านะ นอกจากนี้ก็แซวหนุ่มแพทริกที่เข้ามากดไลค์ไวยิ่งกว่าแฟนคลับซะอีก อย่างเช่นที่ว่าแหมพ่อชาอูลงมากดถูกใจไวมาก เมื่อคืนก็ใส่สีขาวอยู่นะ ฉันผู้กดไลค์ไม่เคยทันหนุ่มชุดขาวเลย สงสัยเขาจะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ โอ้ยนี่แคปชั่นโปรโมทแบรนด์ หรือแคปชั่นสื่อรักกันคะเนี่ย โมเมนต์มีมาไม่ขาดขนาดนี้สมใจแฟนคลับกันมากๆส่วนแคปชั่นนี้จะสื่อถึงแพทริกอย่างที่แฟนๆแซวกันหรือเปล่า ก็คงต้องไปฟังจากปากของสาวเบสกันละค่ะ แต่ไม่ว่าจะคิดยังไง ก็หนีไม่พ้นนึกถึงหน้าหนุ่มแพทริกลอยเข้ามาจริงๆนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม เอาเป็นว่าแซวกันต่อเชียร์กันต่อลุ้นกันต่อไปแบบยาวๆเลยนะคะ
Bright Entertain ข่าวบันเทิงครบรส ครอบคลุม ขุดเจาะทันใจ พร้อมเสิร์ฟข่าวร้อนในทุกวัน การันตีไม่พลาดประเด็นเด็ด เรียว เร็วก่อนใครอย่างแน่นอน รวมไว้ให้ที่นี่แล้ว Bright Entertain ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Bright Today Facebook TikTok และ YouTube อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วคุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารวงการบันเทิงแซ่บๆอย่างแน่นอนค่ะ